นานๆเนี่ยบางเรื่องก็คือแต่ว่ามันได้ความสุขได้
ใช่
รู้จัก
แล้วอยากจะบอกให้ว่าโลแต่ละโลที่ของผู้ใหญ่ลีเนี่ยก็คือไม่ต่ำกว่า60โล60โลคือใกล้สุด
คือระยะทาง 60 โลนะพี่เทเดนสวัสดี
อืม
ใช่คือแค่ไป้นะไปกลับคือวันแรกก็คือเกือบ90โล
โอ
อ่า
อื
ก็คือไปกลับก็คือ180โลทุก
ม
คือ
คน
คือแล้วออกจากบ้านกี่โมงบอกเข้าไปพี่
ออกจากบ้านตี 5
อ๋อ
อืมไม่ใช่ง่ายๆเลยนะเหนื่อยแล้วก็พักผ่อนน้อยใช่แล้วก็ร้อนอีกต่างหาก
ใช่ ไม่ใช่ง่ายๆใช่
เหนื่อยไอ้เหนื่อย
จริงแล้วก็เราก็ต้องโดนแดดเนี่ยยังไม่กลับมาผิวยังไม่กลับมาเลย
เหนื่อยเท่าไหร่เลิกกองกี่โมงบอกเข้าไป
จำไม่ได้ฮะ
4 ทุ่ม
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มถ้าแบบเลยไปก็คือเที่ยงคืน
โอ้ ตั้งแต่ตี 5นะ อืมอืมอืม
ใช่
โอ้
เออ
ทั้งวันละครคือทั้งวัน
ใช่ก็คือผมจะบอกให้คือพอผมเนี่ยไม่รู้ว่าวันหนึ่งนะตัวผมก็ต้องกลับไปอาจจะกลับไปเล่นอยู่ดีแต่ว่าพอวันนี้คืนหนีไม่ได้เนี่ยผมหนีกองละครหนังก่อนเลย
อืม
อืม
จริง
ถูกถูกถูก
โอ้
ดูไซตามะพยักหน้าเข้าใจด้วยนะ
ใช่พี่
ชาลี ชาลีตอนนี้พี่กำลังหลอกไซตามมาอยู่ว่าพี่เป็นคนไทยนะ
อ่า
อ่า
แล้วมันเชื่อไหม
อ๋อ
เขากำลังเชื่ออยู่
เออลองเลยไอเนี้ยคุณไม่ค่อยรู้เรื่องไซตามะผม
อ๋อ
ว่า
ปวดหัวเหรอ
บางวันนี่คือเราก็แบบกำลังมีความสุขอยู่แล้วมันกดเข้ามาเผลอไปรับ โคตรทุกข์เลย
อ๋อ
อืม
เฮ้ยเหมือนจะได้เจอกันแบบนี้ครั้งแรกเลยอะชาลี
ใช่ครับผมครั้งแรกที่ได้
ปะปีสวัสดีครับ
ใช่ไหม
เจอเลยสวัสดีเพื่อนๆอีกทีนึงนะครับผมอะไรนะพี่
เปล่าเปล่าเปล่าค่ะเหมือนจะไม่เคยเจอชาลีไหนแบบเนี้ย
ผมดูอยู่
English
ใช่
ติดตาม
someone.
ดูอยู่ไซตามะ
Yeah. Yes, brother.
อ่า
ไซตามะ
ขอบคุณไซตามะมากที่ไซตามะมอบความทุกข์ให้ทุกคนทุกๆวันเออขอบคุณ
ขอบ ขอบคุณครับ
อืม
ขอบคุณครับเทียม brother is a kin
เออ
ส้มสี
สมศรีสมศรีสมศรี
ส้มซีส้มซีส้มซี
My name is ส้มสี
yes
ส้มซี okay remember
yes
มาก
ส้มซีส้มซีส้มซี
Yeah ส้มสี
okay
Yes ส้ม
ใช่
save remember.
ก็
สี
บอกไป ได้พี่สวัสดีเดี๋ยวผมเจอกันใหม่ทุกๆคน
สวัสดีครับทุก
เดี๋ยวผมวนไป
ขอบคุณนะครับ
คน
นะผม
ชาลี
บาย
ขอให้ทุกคน
บ๊ายบ
บาย
ขอบคุ
าย
มีความ
ณครับชาลีขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
บายบาย
ขอบคุณครับ
see you ซาตา
บ๊ายบายอา
อาจารย์
อายุวันโน
เธอร์
เออ
สุขังพ
ขอบคุณทุกคนมากครับผม
ลัง
ขอบคุณพี่และพี่จียอนมากส่วนไซตามะ
ขอบคุณครับชาลีขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะชาลี
ไซตามะ
จริงๆเราเป็นรุ่นพี่ชาลีอยู่ที่โรงเรียนด้วยนะ
แม่พระฟาติมาเหรอพี่
ใช่เราเคยเจอชาลีตอนเด็กๆด้วยนะอืมแต่ว่านานมากนานมากนานมาก
โอ้แม่พระฟาติมานี่ โอ้ยินดีครับพี่
นะครับดีใจที่ได้เจอกันอีกทีนะครับดีใจที่ได้เจออีกทีนะครับ
ดีใจที่ ได้เจอทุกคนยกเว้นไซตามะครับผม
<laughs>
จารพงขอบคุณครับ
ทำไมอะ
เออเจริญพรเออเออ
เจริญพร
จารพง
เออ
เจริญพร
โอ้โห แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง ขอสักทีผู้จัดการไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ผู้จัดการหน้ากำลัง เครียดๆอยู่นะครับแต่ว่าเราไม่ค่อยสนใจผู้จัดการอยู่นะครับ ยังผมไม่ใช่คนอย่างนั้นจะมาโอ้ยก่อนไปทำงานผมว่าเรารู้สึกว่าเราอาจจะต้อง มารับอะไรดีนะ แปลให้ผมด้วย you ต้อง in ด้วย Hey
Oh, สวัสดีครับ
น้องชาย
Oh, one second. I have to plug the thing.
Yes I รอได้ Hey
Okay.
เดี๋ยว now อ่ะ I have work today
<laughs>
อะไรวะ
No!
มันให้กูคุยกับแก้วน้ำหรือไงมัน อ่ะ อะไรวะเอาไม่ว่า ข้ามไปฟังมันวันไหนมันเป็นเด็กดี
<laughs> I'm dying.
สนับสนุนวันไหนมันเป็นเด็กเลวกระทืบมัน Hey today rap for me นี่ Hey show me เอากล้องเอามันให้กูคุยกับโซฟาโซฟาสบายดี เปล่า
Okay, I hear you now.
ที่นี่ I want
Oh, I thought I could. I can't hear you.
อ่ะ
Why can't I hear you?
ได้ยินป่ะได้ยินป่ะ You heard me บรรลัยแล้ว อ้าวไม่ได้ยินเท่าไหร่ภาพค้าง เอาไปว่า ไปขอเพลงมันด้วย
Oh, okay, we're good.
แค่โอ้โหกูโชคดีไปเฮ้ย
<laughs> Hey, สวัสดีครับ Charlie.
How are you?
Good. How are you? Good. Long time no see.
Long time no see. I'm fine.
I know.
อยู่สบายดี
DJ. Yeah, rap. You want rap?
ดีใจ I โอ้โห I now I want heard very good rap แบบ very very rap good good เลย for show me one rap for Charlie and
Show you one?
yes and แฟนไทย
Okay.
one rap. Hey, I want good good rap before I go work.
Yeah. One good.
Good good.
Okay. Sounds good.
เอา good good เลย
Let's go. Is it lagging, guys? Let me know. Hey. Hey, yeah, it's so why they cut a Charlie, yeah, we really in it. I see hollow right now, all I hear is crickets. Yeah, I tried to go to your show. Hey, everyone from Thailand, that's the family, yeah, you already know. Shout out Nico, 555, yeah, I'm just laughing. See, I'm snapping just like a game of Madden. Everybody double tap the screen. I see hollow, I'm just trying to pull it right now, yeah, I'm acting mean with it. Yeah, I'm really in the clouds, yeah, that's the way that I'm going. I see hollow got a whole lot of the motion. They say it's lagging. I am sorry about that. I really don't know how I can get to the fixing. Shout out Lil Donnie. Yeah, the Wi-Fi, yeah, it's messed up today. Only thing that's on my mind is really getting paid, yeah.
Let's run it up, yeah, I'm running laps. I see hollow, I'm so sorry about all the lag. Go, go, Susu Cub, everybody help that. Ayy, shout out H A N S, I be feeling hella healthy every time I get my greens. Hey, shout out the team too hype. I see hollow right now, I be trying to go with all my savages. It's every single night. Yeah, the lag too strong. Yeah, we trying to go in this. Yeah, we ballin' just like it is LeBron. Very lag, it's not lagging. They boo says no. Yeah, I'm trying to go. Yeah, I'm trying to go, go, go. Shout out Tar. I see hollow, I be going on a jet plane. I'ma take a trip to Mars. Let's go, everybody. Susu, yeah, let's win the battle. Pockets, they be overweight, it's looking like it's cattle. Yeah, we going dummy and they really be just unaware. Charlie from Thailand, yeah, you know that be the twin, that's the pair. Icy Hollow, pull up in the lair, gotta get it, yeah, it is my time to shine. Icy Hollow, I really got no time to relax or unwind. They so why they call the talent, that's the family, we be living wild. Shout out Joker, Icy Hollow, I be with a whole lot of
สิ่งบางอย่างอยู่ และผมก็พบเจอมัน แต่ผมยังสงสัยมันอยู่ว่า เอ๊ะ นี่มันปุ่มอะไรอ่ะ